สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็อันนี้เป็นกราฟทองนะครับ time frame 30 นาทีนะครับ ของอาจารย์ของผมนะครับ เขาให้ทำการเข้าซื้อ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็บวกมาประมาณ 100 จุดก็ออกทำกำไรไปนะครับ แต่จังหวะนี้จะเห็นได้ว่ากราฟยังอยู่ในกรอบอยู่เลยนะครับ ใน time frame 30 นาทีนะครับ ซึ่งจังหวะนี้คนทั้งโซเชียลงงนะครับ ว่าเขาเข้าไปได้ยังไงนะครับ เพราะเป็นจุดเข้าที่เขาไม่เคยสอนนะครับ แต่ผมมองว่าการที่เขาไม่สอนท่านี้เป็นเพราะว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเข้าใน time frame เล็กมากๆนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นห่วงเทรดเดอร์มือใหม่ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในตลาด ไม่อยากให้เข้ามาดูใน time frame ย่อยหรือว่า time frame เล็กมากนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มโอกาสขาดทุนสูงนะครับ ยิ่งเรามองภาพเล็กมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสโดนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมองภาพใหญ่คุมนะครับ จุดเข้าเราก็จะคมขึ้นนะครับ ถ้าเราไล่จากภาพใหญ่ไปภาพเล็กนะครับ แต่ถ้าเราดูแต่ภาพเล็กอย่างเดียวมีโอกาสโดนสูงนะครับ ทีนี้เราไปดูกันในโปรแกรมจำลองนะครับปึ๊บ เราไปดูกราฟ day กันนะครับปึ๊บ กราฟ day เราจะเห็นว่าแท่งเมื่อวันศุกร์นะครับเขาเบรก3แท่งนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็เปิด gap กระโดดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราไปดูกันภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ ภาพ 4 ชั่วโมงจะเห็นว่าแท่ง 4 ชั่วโมงยังไม่จบแท่งนะครับ เขาได้มีการวิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่งกลับลงไปนะครับ แล้วก็ทำไส้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับ ยังทำไส้อยู่นะครับ ยังไม่จบแท่งนะครับ เราไปดูกันใน time frame 30 นาทีนะครับปึ๊บจังหวะนี้เราจะเห็นว่า time frame 30 นาทีจบ bullish นะครับ แล้วก็ทำไส้ไว้ทางด้านบนนะครับ ทีนี้ time frame 15 นาที จะเห็นว่าก็ยังไม่มีโครงสร้างตลาดอะไรนะครับ เพราะว่าแท่ง 15 นาทีก็ยังไม่จบแท่งนะครับ แต่ถ้าเขาจบแท่งนี้เขาก็จะสร้างแนวรับนะครับ ทีนี้เราไปดูกันใน time frame 5 นาทีนะครับ อันนี้อาจารย์ไม่สอนให้ดู 5 นาทีนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดนะครับ กับจุดเข้าของเขานะครับ นี่ครับ หลังจากที่ time frame 30 นาทีจบแท่งใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่า 5 นาทีเขาขึ้นมาสร้างแนวต้านนะครับ ย่อแท่งนี้จบแท่งเห็นไหมครับ สร้างแนวรับเป็นจุดเข้านะครับ บวกกับแท่ง 5 นาทีแท่งนี้เขาไม่มีไส้ทางด้านล่างเห็นไหมครับ การที่แท่งเทียน bullish ไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ นั่นหมายความว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับผม แต่อันนี้เป็น time frame 5 นาทีนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ก็หลังจากที่ 5 นาทีจบแท่งใช่ไหมครับ ก็พอดีกับเส้นสีเขียวของผมเลยนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะตั้ง stop loss ไว้ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าไกลไปนะครับ เท่ากับว่า stop loss จะอยู่ประมาณ 100 จุดนะครับ จังหวะนี้เขาเข้าไป 50 หลอตนะครับ ก็คือค่อนข้างเสี่ยงนะครับในการเล่น time frame เล็กมากๆนะครับ อันนี้เขาก็ไม่สอนนะครับว่าให้เล่นใน time frame 5 นาทีนะครับ ถ้าเขาตั้ง stop ไว้ตรงที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวเขานะครับ เพราะว่า stop loss ค่อนข้างไกลนะครับ 300 จุดนะครับ หลังจากที่แท่งเทียน 5 นาทีจบแท่งนะครับ เขาก็ปิดทำกำไรโซนนี้ไปนะครับ ประมาณ 100 จุดนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็เสี่ยงมากนะครับ อันนี้เขาไม่เคยสอนนะครับ ถ้ามือใหม่เข้ามาปุ๊บแล้วเล่นภาพเล็กเลยมีโอกาสพอร์ตพังสูงนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นห่วงเทรดเดอร์มือใหม่ ก็เลยไม่ได้สอนนะครับ แต่จังหวะนี้ผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้วครับ กับจุดเข้าของเขานะครับ ก็คลิปนี้เขาบวกมา 5450 ดอลนะครับ ประมาณเกือบ 200,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ